อีกแล้วครับอีกแล้วครับ เดี๋ยวทีนี้ต้องเดินไปนู้นแล้ว ต้องเดินแววขึ้นตรงที่มันกิน อาจจะตัดกล้องไปหน่อยนะครับ สวัสดีนานักตกปลาทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นคลองชลประทานชัยนาทป่าสัก อันนี้ตัวเมืองลพบุรี อันนี้จะไปบ้านหมี่ ผมอยู่ออกห่างจากตัวเมืองลพบุรีมา2 กิโล พอดีคลองเขาลอกใหม่ เดี๋ยวมาดูคลอง เขาทำ รื้อป่าออกหมดเลย ก็เลยเช้าๆลองมาตกปลาดูตอนนี้ก็7 โมงละ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เห็นนู่นไกลๆพระอาทิตย์ เดี๋ยวลองลงเหยื่อดูว่าเช้าๆปลาจะกินไหม โอเคครับไปลงเหยื่อกัน ตอนนี้ก็ลงเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลงไป2 คันพอ ก่อนไปทำงาน ชั่วโมงหนึ่งดูที่จะได้ตัวไหม เมื่อวานเย็นผมลองมา ดูแล้วก็ได้ไป5-6 ตัว พอได้ทอด ปลากระมังกระแห่ทอง จะลองดูว่าเช้าๆปลากินไหมปลาคลอง เพราะว่ายังไม่เคยตกตอนเช้าเหมือนกันเนี่ย เคยตกแต่ช่วงสายๆถึงบ่ายถึงเย็น เดี๋ยวไปติดตามกันครับ มาแล้วครับนะแต้มแรก จะเอาเบ็ดขึ้น ไม่รู้ว่าปลากิน ไอ้ ที่ปูดมันเยอะข้างล่าง ปลากระมังรับแขก โอเคตามกันต่อ ได้4-5 ตัวก็พอทอดจานหนึ่งแล้ว ตัวที่สองนะ แต้มที่สองขยง ปลากินไม่รู้ไอ้นี่มันติด แต่มีกระตกอยู่ทีนึงว่าจะเอา ปลากินครับปลากินครับ อยู่ไหมอ่ะ อยู่ ปลากิน คุณจะเอาขึ้นคันนี้กินคันโน้นอีกแล้วเอา พอแดดออกเริ่ม กินแล้วกินแล้ว พอแดดออกก็เริ่มกินแล้วครับ ยังไม่ได้ปลดเลยอีกตัวหนึ่ง มีไซส์ตัวนี้ อีกแล้วครับอีกแล้วครับ เดี๋ยวทีนี้ต้องเดินไปตรงนู้นแล้ว ต้องเดินไปเอาขึ้นตรงที่มันกิน อาจจะตัดกล้องไปหน่อยนะครับ แต่ปลาหมอตาลครับ บ้านผมเรียกปลาหมอตาลนะที่อื่นจะเรียกอะไรหมอเลยหมอตะกับหมอ โอ้ไม่ได้เห็นนานแล้วเนี่ยแถวเนี้ย น่าจะดงมันที่มันหลุดไป3ตัว น่าจะใช่เลย แหมไม่งั้นได้กับข้าวจานโตเลยหลุดไป3ตัว สรุป1ชั่วโมงเรา ได้มา4ตัว จะได้หลุดไป 3-4 ตัว มันติดขยะตรงนี้ เสียดายเสียดายเดี๋ยวเย็นเลิกงานมาลงอีกรอบครับผมยังไม่ได้เก็บเบ็ดนะรอดูเก็บชุดสุดท้าย ถ้านั่งตกทั้งวันก็ได้อยู่ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับสำหรับคลองชลประทานนนแมคโครกำลังขุดอยู่ตรงนู้น ก่อนไปทำงานจะลงเบ็ดครับ ทอด ตกปลามาทอดกินตอนเช้า กินมาม่ามาหลายวันแล้ววันนี้กินปลาบ้าง มีเบ็ดไว้ไม่อดตาย กรอบมากขอบอก เดี๋ยวทำพริกน้ำปลาแจ่มแมว
จะได้ทั่วประเทศ
ปลาทอดกรอบๆพร้อมพริกน้ำปลา3รส แซ่บแน่นอนครับวันนี้ มีเบ็ดไว้ไม่อดตาย
มีกี่รูปเลย20 รูป
ไม่6 รูป